ขอบารมีขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เปิดโชคโภคทรัพย์มหาเรียกว่าสมบัติกรุคลังเทพ
ค่ะ
ของยักษ์ครับผมปลดหนี้
โห
30 ล้าน จากการขอพรพญานาคก็คือธุรกิจก้าวหน้าทุกอย่างสิ่ง number one
ค่ะ
เราจึงบอกว่าอ่ะจาก 4 ล้านมาเป็น 12 ล้าน จาก 12 ล้านมาเป็น 18 ล้าน จาก 18 ล้านมาเป็น 20 ล้าน
ค่ะ
รอยยิ้มผู้ที่เข้ามาแล้วคือสร้างด้วยบารมีคือกลับออกไปแล้วมีความสุขครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาดามหน่อยนะคะ พามาที่อุทยานนาควัตร จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เป็นการบันทึกบุญนะคะว่าสถานที่ตรงนี้คนที่สร้างคืออาจารย์เติ้ล หมอดูเศรษฐีนะคะว่า บันทึกบุญของท่านเรื่องราวของท่านว่าท่านสร้างตรงนี้ เป็นการสร้างบุญแบบไหน เดี๋ยวเราเจออาจารย์เติ้ลเมื่อไหร่เราก็จะขอถามอาจารย์เติ้ลนะคะ ตอนนี้มาดามขอพาไปกราบสักการะก่อนค่ะ อันนี้เราจะเปลี่ยนไปสักการะพระนะคะ มาค่ะ เรามากราบสักการะพระมหาจักรพรรดิปางเปิดโลกกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุท โมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทูรโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ ตอนนี้เราได้เขียนผ้าแดงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปกราบขอพรต่อองค์ปู่นะคะ ม่อนกุเวนที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานนะคะ และสถานที่ตรงนี้เป็นม่อนกุเวนตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ คือใครขอโชคได้โชคค่ะ ขอความสำเร็จได้หมดนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็จะมีการบวงสรวงของคุณหมอเค้กนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีโอกาสได้ร่วมกับคุณหมอด้วยนะคะ หลังจากที่เราได้ไหว้กราบขอพรองค์ปู่เสร็จแล้วนะคะ เราก็หันมาเจอกับอาจารย์เติ้ลนะคะ อาจารย์เติ้ลท่านได้มาแล้ว เดี๋ยวเราไปขอคุยกับอาจารย์กันนะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาจารย์คะวันนี้อาจารย์กำลังทำอะไรคะ
ครับผม วันนี้มีพิธีบวงสรวง องค์ท้าวเวสสุวรรณโดยจะมีอาจารย์หมอเค้กนะครับ มาร่วมพิธีบวงสรวงกับเรา แล้วก็อีกอย่างที่สองคือ วันนี้ก็จะเป็นการ ขอบารมีขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เปิดโชคโภคทรัพย์มหาเรียกว่าสมบัติกรุคลังเทพ
ค่ะ
ของยักษ์ครับวันนี้
โอ้ยก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของทางรายการบันทึกบุญมากค่ะที่ได้มาในวันนี้นะคะ
ครับ ครับผมยินดีครับวันนี้ก็ถือว่าเดี๋ยวเราก็มาร่วมพิธีกันนะครับว่าในการพิธีบวงสรวงองค์
ค่ะ
ท้าวเวสสุวรรณนะครับก็จะมีองค์ในเรื่องของขอความโชคดีขอความปังขอความเลื่อนยศเลื่อนศักดิ์นะครับแล้วก็เรื่องเปิดพระคลังความรวยนะฮะ
ค่ะ วันนี้จะขอรบกวนสอบถามอาจารย์นะคะว่าการบันทึกบุญของอาจารย์คืออะไรคะ
ครับ การบันทึกบุญก็คือสร้างความดีสิ่งแรกการที่เป็นมนุษย์ ต้องสร้างความดีเมื่อสร้างความดีแล้วเป็นผู้ให้ที่ดีแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะบังเกิดเหมือนผม ศรัทธาและมีความเชื่อของพญานาคว่าหากวันนี้นาคเป็นเจ้าของทรัพย์ นาคเป็นผู้ให้ และแม้แต่องค์ท้าวเวสสุวรรณที่เรามีความศรัทธาแล้วไซถ้าวันนี้เราเป็นผู้ให้แล้วทุกอย่างสิ่งก็จะเกิดแต่สิ่งที่เป็นมงคล ฉะนั้นการไหว้เทพ ไหว้นาคไหว้ยักษ์ หรือองค์ท้าวเวสสุวรรณหนึ่งในจตุมหาราชิกาเนี่ยคือ เราขอแล้วเราเป็นผู้ให้กับท่านก่อน แล้วหลังจากนั้นท่านก็จะมาประทานสิ่งที่ดีๆและเป็นมงคลแก่เรา
ใช่เลยค่ะอาจารย์
ครับ
แล้วที่มาของสถานที่แห่งนี้ล่ะคะ
อุทยานนาควัตรเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่อีกอย่างหนึ่งคือที่ผม มีความศรัทธาคือ 1. ผมปลดหนี้ 30 ล้าน จากการขอพรพญานาคก็คือองค์เท้าเจ้าปู่ศรีสุโธและเจ้าย่าศรีปทุมมาที่คำชะโนดนะครับที่จังหวัดอุดรธานีได้ไปขออธิษฐานบุญว่าหากข้าพเจ้าทำธุรกิจตัวนี้ไปแล้วไซหากหมดหนี้หมดสินข้าพเจ้าจะขอทำถวายบุญสร้างองค์พญานาค
แต่ที่ได้ข่าวมาว่าอาจารย์ตั้งเป้าไว้4 ล้านใช่ไหมคะ
จริงๆเนี่ยการทำเนี่ยอันดับแรกอะเริ่มต้นนะ
ค่ะ
ผมเนี่ย ตั้งงบไว้4 ล้านคือจบ
ค่ะ แล้วตอน <chuckles>
ไม่สร้างต่อแต่ด้วย การที่เราได้ทำได้ขอบุญจากองค์เทวดาแล้วท่านก็เติมมาเรื่อยๆเติมจนธุรกิจก้าวหน้าทุกอย่างสิ่ง number one
ค่ะ
เราจึงบอกว่าอ่ะจาก4 ล้านมาเป็น12 ล้านจาก12 ล้านมาเป็น18 ล้านจาก18 ล้านมาเป็น20 ล้าน
ค่ะ
และจาก20 ล้านก็ขยายขึ้นเป็นจนปัจจุบันคือ29 ล้านบาท
ค่ะ
โดยที่ไม่มีเงินบริจาค นะครับเราถือว่าเราสร้างศรัทธาเราสร้างบุญและก็น้อมพลังบุญจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างที่บอกว่าครับมาที่นี่เราไม่มีพุทธพาณิชย์นะ มาคือคุณศรัทธาคือการเติมบุญการเป็นผู้ให้ก่อนเราก็ถือว่าศรัทธาในเรื่องของบุญนั้นครับ
ค่ะ แล้วก็ได้ข่าวมาว่าถ้าใครมาชมสถานที่ตรงนี้มาเหยียบสถานที่ตรงนี้
ครับ
วันเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็จะเจอกับอาจารย์ค่ะ อาจารย์ก็จะดูดวงให้ฟรีด้วย
ครับผม
จริง
การดูดวงคือตามกำลังศรัทธานะครับใครมีก็ให้ไม่มีก็ไม่เป็นไร
ค่ะ ค่ะ
การเป็นผู้ให้อย่างที่ผมพูดที่นี่ ปกติเนี่ยถ้าจะดูดวงส่วนตัวก็คือโทรศัพท์ 3,500 บาท
ค่ะ
แต่ถ้าเข้ามาตรงนี้คือแรงศรัทธาที่ผมได้อธิษฐานไว้ก็คือไม่ต้องจ่าย นะครับคุณมีเท่าไหร่คุณทำเท่านั้นคุณไม่มีคุณก็ไม่ต้องจ่ายสิ่งหนึ่งคือเรามอบบุญครับ
ค่ะ สิ่งที่อาจารย์ได้ก็คือความสุขที่ได้เห็นทุกคนมากราบไหว้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับถูกต้องที่นี่ไม่ใช่วัด
โอ้
แต่สิ่งหนึ่งคือเป็นศูนย์รวมจิตใจผู้ที่ศรัทธาในสายบุญผมคิดว่าในการสร้างอุทยานนาควัตรคำว่านาควัตร นิยามนี้ผมได้จากอาจารย์หมอลักษณ์เลขานิเทศคือการทานบารมีใน ให้ลูกหลานทั้ง4ทิศของนาค ฉะนั้นคำว่านาควัตรคือการทานบารมีและการให้เหมือนกับให้อาหารคือทางจิตใจ ผู้ที่เข้ามาต้องมีรอยยิ้ม ผู้ที่เข้ามาแล้วคือสร้างด้วยบารมีคือกลับออกไปแล้วมีความสุขครับ
ค่ะ สถานที่ตรงนี้ที่ทุกคนจะมากราบขอพรคือตรงไหนบ้างคะ
อันดับแรกนะครับก็คือจะเป็นที่สถิตของ องค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือพระบรมสารีริกธาตุทั้ง9ประเทศ แล้วจุดที่2ก็คือจะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ โดยมีพระอาจารย์แจ้จากวัดน้อยประชาสรรค์นะครับ มาทำพิธีเบิก เรียกว่าเบิกเนตร แล้วก็จะมีจุดไอ้ไข่นะครับที่เข้ามา แล้วก็เดินตรงเข้าไปก็จะเป็นองค์เจ้าปู่เจ้าย่านะครับ แล้วเข้าไปอีก ลึกเข้าไปอีกก็จะเป็นถ้ำนาคาจักรพรรดิ แล้วหลังสุดนะครับก็จะเป็น อุทยานของขอม
ค่ะ
นะครับที่จำลองจากเขาพนมรุ้งนะครับมาที่นี่ปราสาทนครวัดนครธมโดยจะมีองค์พระแม่โสมาและองค์พระชัยวรมันที่7นะครับมาที่นี่เป็นการเติมบุญให้กับลูกหลานนะครับและสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของถ้ำนาคานะครับถ้ำนาคานี่คือจำลองจากบึงกาฬมาไว้ที่นี่นะครับเราถือบอกว่าวันนี้บุญที่เราสร้างสิ่งที่เราทำคือเราให้จากใจโดยไม่มีพุทธพาณิชย์ใดๆทั้งสิ้น
ใช่ค่ะ
นะครับ
โอ้ นี่นะคะคือเอาง่ายๆว่าใครมาสถานที่แห่งนี้คือครบค่ะจบ
ครับ
ที่เดียวเลยนะคะ วันนี้มาดามหน่อยขอจบคลิป กับภาพบรรยากาศของหมอเค้กนะคะเป็นพิธีบวงสรวงที่อุทยานนาควัตรนะคะ ที่ใดสร้างบุญเราจะไปบันทึกบุญค่ะ ขอฝาก ติดตามมาดามหน่อยด้วยนะคะช่องหลานหลวงนาคราชรายการบันทึกบุญค่ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ได้ทำพิธีบวงสรวงโดยได้รับฉันทานุมัติจากเจ้าภาพด้วยมรรคผลนิพพานนั้น ข้าพระพุทธเจ้าอาจารย์หมอเค้กสายมูในครั้งนี้พระวิษณุ ข้าพระพุทธ
โอ้ ยาเจ้ากำฟังลาวเป็นเมืองแมนแควนที่ศรีสัตยา
ก็จริงๆแล้วอยากให้แต่ละคนนะครับ ช่วยกันแบบว่าแบบ ร่วมกันทำบุญบ่อยๆ ไปมูบ่อยๆไปสวดไปไหว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าจะเป็นพญานาคเป็นท้าวเวสสุวรรณหรือไปในที่ที่ตัวเองเคารพและศรัทธาอะไรประมาณเนี้ยค่ะเพื่อที่จะสั่งสมบุญตัวเองทั้งในชาตินี้แล้วก็ชาติหน้าครับแล้วก็ในช่วงนี้ก็ต้องพึ่งพาบุญให้เฮงๆปังๆเหมือนกับเราทำบุญเหมือนกับเรา เติมเงินในธนาคารนะครับก็จะได้แบบเฮงๆรวยๆกันทุกคนครับ
การทำบุญของอ้ำนะคะก็คือการที่เราให้หรือการที่เราได้ทำความดีหรือการที่เราได้เข้าวัดได้บูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในหลักของพระพุทธศาสนาที่เราเคารพนะคะก็คือทำได้ทุกทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการใส่บาตรทำบุญหรือว่าการทำทานค่ะอันนี้คือความหมายของการทำบุญของอ้ำค่ะ